หนาวหนาวหนาวหน้าหนาวมายืนกอดอก หัวใจของน้องวังเวง หัวใจของน้องวังเวงมายืนร้องเพลงเวลาฝนตก สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้ฤดูหนาวกันใช่ไหมคะ เอ๊ะ ฤดูหนาวอากาศร้อนหรือเย็นคะ อากาศร้อนหรือเย็นนะ อากาศเย็นใช่ไหมคะ เย็นมากแบบนี้ใช่ไหมคะ ถูกต้องนะคะเด็กๆคะอากาศเย็น โอ้ย มือของคุณนัทเย็นมากเลยทำยังไงดีนะ มือเย็นเราต้องทำยังไงดีคะเด็กๆคะ ใส่อะไรนะ ได้ยินแว่วๆใส่ถุงมือ ถูกต้องค่ะ อากาศเย็นทำให้มือของเราเย็นไปด้วย เราต้องใส่ถุงมือเพื่อทำให้มือของเราอบอุ่น วันนี้ครูนัทก็เลยจะพาเด็กๆทำพี่ถุงมือกันนะคะ เด็กๆคะเด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมไหม ถุงมือที่ครูนัทให้ไปนะคะ มีอยู่สองข้างใช่ไหมคะ ตอนนี้ถุงมือของเราเป็นสี ขาวใช่ไหมคะ ยังไม่มีสีสันบนถุงมือเลย เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันตกแต่งพี่ถุงมือให้สวยงามกันนะคะ เด็กๆคะเด็กๆเตรียมสีไว้พร้อมหรือยัง ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยเตรียมสีน้ำให้เด็กๆนะคะ จะเป็นสีอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบ แต่ขอให้เป็นสีน้ำนะคะ และวันนี้เราจะใช้พี่นิ้วทั้ง10ของเรา นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นิ้วไหนก็ได้นะคะ จุ่มไปที่พี่สี แล้วมาตกแต่งพี่ถุงมือของเราให้สวยงาม ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพี่ถุงมือกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ ถุงมือของเด็กๆ เสร็จหรือยังคะ ของครูนัทเสร็จแล้วนะ ปิกาปู ถุงมือของครูนัทสีอะไรคะ สีแดง ถูกต้องค่ะ ตอนนี้มือของคุณครูนัทก็ไม่เย็นแล้วนะ มือของคุณครูนัทอุ่นมากเลย เพราะครูนัทได้ใส่พี่ถุงมือนะคะ กิจกรรมวันนี้เด็กๆ อย่าลืมนะคะ เก็บภาพน่ารักน่ารักหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ มาฝากคุณครูนัทด้วยนะคะ เอามาโชว์ให้เพื่อนๆ ดูว่า ถุงมือของเด็กๆ สีอะไรกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ครูนัทฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ